แต่ว่าคนขึ้นเรื่อยๆเด้แต่ละไล่ไล่ยี่สิบสี่กับสามพันกว่าสี่ห้าพัน
แมน เอาเข้าเจ้าก็เขาไม่กำลังใจเนาะ
บอกมองนี่ไว้เลย
ว่า
คันฮอดมื่นเมื่อใด กูแถหัวมือนั่นล่ะ อีหลี
แถหัวออกอีหลีน่ะ
อีหลีคันฮอดมื่นเมื่อใดกูแถหัวมือนั่นแข้าวเลยพ่อข่าวถามหมอก่อนหมอท่านมา ไปนั่งถ่ายญี่ปุ่นได้วะค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวเบื้องหน้าพยาบาลก่อน มีอย่างสิแกล้งกูบ่มือนี่
แกล้งยังคะ
มีอย่างสิแกล้งยังกูบ่
บ่แกล้งค่ะมือนี่บ่แกล้ง
ค่ะ
มึงโหลดว่ะ
บ่แกล้งค่ะ
แกล้งกูมือนี่กูขังเมมใส่กรงไปโหลด
อุ้ยขังกระซังทอทอพัสลอนมาดิไหม
เอาต้องต้องไปนั่งเหรอคะ
ต้องนั่งสิคะ
ตรวจตรวจเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เอาทำไมตรวจเลยไม่ได้ฉันมีตังค์นะฉันจะจ่ายนะยังไงฉันก็จะจ่ายนะจะจ่ายเท่าไหร่ฉันก็ยอมนะ
ก็รู้เธอมันชอบทุ่มอยู่แล้ว ได้ยังไงอ่ะ
บอกว่าแล้วมีหัว
อะไร เออก็รู้ไงว่าเธอมันชอบทุ่มอยู่แล้วเธอจะจ่ายเท่าไหร่ก็เรื่องของเธอแต่เธอต้องรอคิวเพราะว่าตอนนี้หมอยังไม่มา
ใช่ค่ะพวกฉันเป็นแค่คนซักประวัติค่ะ
เออ
ไม่รู้หมออะไรไปนั่งตรงไหนบอกฉันสิ
นู่นค่ะนู่นค่ะตรงอีหัวฟูฟูนั่นค่ะ
ทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ตอดค่ะไม่ตอด
ไม่ตอดใช่ไหมคะ
ไม่ตอดค่ะมันตามมาเลย
อยากนั่งแต่กินนี่น่ะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่ามาใกล้กันเดี๋ยวจะจะติดโควิด
โอ๊ย
โควิด
คุณหมอ
ไม่อยาก
อีมาผู้ชายมันเหยียบเข่าหนู
กูเหยียบที่ใส่ดอก
รอสักครู่นะคะขันหมอมาเดี๋ยวพยาบาลสิแจ้งนะคะ
ปวดเข่า
ทุกคนต้องนั่งตามคิวค่ะกรุณาเว้นระยะห่างด้วยนะคะแปดเมตรต่อคนค่ะ
งัวคือโรงพยาบาลบ้า
นี่กูก็ว่ากูเป็นบ้าแล้วเลย
ขามึงอะนะ
อดเอาอดเอา
อดเอาหมอใหญ่กับทักหน้ามาใช่ละเกิน
ไปตายทั้งในผู้หมอไงกระได
อยากพูดว่าเวลาเปิดที่มันเก้าโมง
ที่นี้ขา ไหม กูก็เมื่อย
ค่ะคือนานมากแต่ค่ะอีฉันปวดแห้งแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ค่ะแป๊บนึงนะคะว่าเกินสิบนาทีหมอใหญ่เขาต้องมาแน่นอนค่ะ
เจ้านี่หนาวเข้าไปหอดในกระดูกกระเดี่ยวแล้วค่ะคุณ
เปิดไหม
อดเอาค่ะอดเอาค่ะ
ฉันมีตังค์ฉันรัดคิวไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ได้รอสักครู่ค่ะ รอหมอคราวเดียว
เบื่อจริงๆโรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยยังหมุนหวยคนอยู่
โอ้ยเสียงมาแล้วคือใดบุ
อย่างนอบัตร
เอา เจ้าของ
แม่มือมาขึ้นแม่เงาย่ำฝนแถะ
เขายังหนหวยอยู่
เจ้าของว่าน้ำเขาแน่เป็นยังเดี๋ยวนี้
บ่เบาหรอกเขาเครียดเขาเครียดแล้ว
โอ้ เรื่องซ้ำนี่ก็เครียด เครียดเรื่องยังเดี๋ยวนี้เจ้าของ
ไม่ให้ตั้งชื่อ ก็จะขวางว่ามาเฝ้าเขาทำงานเนาะเจ้าของสิไปแวนรถทันอย่างอ่ะ
เอาก็เจ้าของก็เฮ็ดงานไปอยู่ไผอยู่มันเขาสิไปแว่นนี่แม่นี่
โอ้ย ถูกไหมพอถือกถาดหมอเดี๋ยวน้องมันนี่
มาเฝ้าผัวตัวสิไปเฮ็ดหยังแม่
ผัวจังไดเมีย
โอ้เมีย ก็เฝ้าเขาเจ้าของ
โอ้ยมันสุกแห้งเถอะน้อง
เอาหมอผิดกันเบาอยู่เดี๋ยวนี้
มึงเนี่ย เหรียญแขนเขาก็ซื้อให้แหวนเขาก็ซื้อให้โทรศัพท์เขาก็ซื้อให้ไหมภาษาบอกว่าให้มานางเฝ้าอยู่โรงพยาบาลซื้อๆก็เฮ็ดบ่ได้ห้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณคุณผู้
สิมาเฝ้าเฮ็ดหยัง
จะบอกนะค่ะว่าหมอนี่ค่ะ
หมอค่ะนี่หมอใหญ่โดยตรงค่ะ
หมอนี่ค่ะนี่
ค่ะ
เมียเมื่อวันนี้ว่าเป็นแต่ชีวิตกูบ่รอดแต่เนาะ
ชุดหมอจะมาคือผ่าห่อขอบปุ่นแท้
ตะกี้เขาเป็นหมอถ้ำค่ะแล้วเลยมาเป็นหมอรักษาค่ะ
นี่แหละ คนหมดใจหลังให้ตายก็ไปอยู่ดี
โอ้ย
อย่าเข้ามา บ่ต้องมาออดบ่ต้องมางออย่างเลย
เอา
อันบ่เฝ้าอยู่มางานอย่าเตียงดู
โอ้ยอีปอบมันเขาว่าเดี๋ยวบอกไปใกล้จักเม็ดอยู่
โอชวา
โอ้ยหยิบหยิบชิ
โอ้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 
โอ้ครับ
เอา
เอาคือเป็นยังชัน
บัดห้องแตกสาวออกมาคือท่อมเถ่าฉบับเหนียว
ว่าว่าถ้าห้องเรียววันปอบไม่หัน
หมอมีผัวเป็นทอม
ป้าป๋า ป้าป๋าเหมาเขาเนี่ย
สิไปเฝ้าจังไหนเจ้าของกันยังว่าอยู่ไผอยู่มันเขาสิไปแว่นนี่แม่
อืมเขาว่าหูที่เขางุนหงิดซุ้มคนไทยเถ่าๆกะโหลกกะล่าน่ะคือเขาเสียสุขภาพเสียเจ้าของมานางเฝ้าเขาเด้อบอ
หนึ่งในหันว่าเป็นกูเด้อ
กันยังว่าเขาสิไปแว่นอู้สิให้เขามานั่งเฝ้าเฮ็ดหยังเด้
ยกแขนกูเนี่ยกูจะตบหมอ
ก็เริ่มว่าถือธาตุแล้วล่ะ โอ้ย
เออ
มึงเสียขวัญพาไป
นี่ก็อยากเฮ็ดน้ำเขา
หมอ
อืม
หมอ หมอ
อืม
เป็นยังคือเบาผัวไปโอ้ย ทำไมคุณไม่เอาผัวไปบ้านคะคุณหมอคะ
โอ้กูอยากตับจักบาทเลยเนาะ
ไม่ยัง
กินเลยเหมือนตัว
ก็มากิน
มันเหลืออยู่เลยนะ
อืมป้าป้า
ฉันปวดหัวแห้งค่ะคุณหมอขาซอยนะคะ
บอกคนไข่รอแป๊บหนึ่ง
ปวดไหลแล้วค่ะเฮ็ดจังไหนคะหมอยังจะมาคือพี่บาแต่ฉัน
ถ่าจะเข้าค่ะถ่าจะเข้าค่ะคนไข่คุณหมอเขาเคลียร์กันกับผัวอยู่
ป้าป้าเมื่อถ่าเขายี่หลี่ตึงแมวเมื่อถ่าเขาเตี๋ย
โอ้ยมาคือน้องมีลิ้น
มามา
ป้าป้า
สิให้ สิให้เขามาเฝ้าจังใดเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าสิไปแว่นรถสิไปแว่นรถ
ไป ใส่ให้หมอไงในหมอ
บอกเป็นรอยเที่ยแล้วก็ยังบ่นั่นเห็นบ่
ผู้ใดอีก ผู้ใดโทรมาไหนเบิ้งดูเบิ้งขอเบิ้งก่อนเอามาเบิ้งก่อนผู้ใดเบ้าผู้ใดโทรมาเบิ้งเสือดูเบิ้งหนาดู
ว้าย โลครับ ครับสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
จะเป็นแมนมูบ่แมนมูจะจักเป็นผู้ใดดิ
ผม
ผัวไผ
ผัวกูนี่ละ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปครับอิน อีหนาย่านๆนี่มันจมให้อันให้เขาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเด้อ
ด่าผู้ใดผู้ใดที่ไหนยาวๆกว่านะ
ครับ
สงสัยมันนะ
ครับครับโอเคครับ
อืม
เจ้าของคือวุ่นวายเถอะเขาก็เว้าโทรศัพท์น้ำหมูแหม
เออ
มูแถ่ตัว
หมูอีหลี
มูแถ่ตัว
นั่น
เช็คใหม่นะ
อยากอายคนเฮ็ดอีหยังนี่
นำเนี่ย
เช็คแน่มาดีทำไม
แน่
ห้าดิแม่
เอา
เออ
ไม่ยังกับปันกันกินตัวปันกันกินอย่าปันกินกันเด้
กระจับ
เดี๋ยว
หืม
เท่า
แม่หยัง
นมเจ้าก็แข็งแท้
ผักโฮม ยังอย่างมาจับแล้วในนี่
ว่า
ว้าย
กระได
อีห่านี่เอาถ้วยเฮ็ดนม
เนี่ย
แล้วง่ายมันเอากู
โอ้ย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 
เอากูจะได้ผัวบ่นี่สัว
เท่าเท่าเท่าไหร่อ่ะ เอาเท่าไหร่อ่ะ
เจ้าของ อาบน้ำมาบ่ก็เดี๋ยวนี้
โอ้ย
บอ
โอ้ย
เอาจากบาทก็ค่ารถนั่น
เอาจักหมื่นก็ได้เจ้าของ
โอ๊ย ขอหน่อยเถอะมื่นหนึ่งวันนี้ไหม
อู้ มาใจดีแท้น้อมื้อนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้ค่ายาทานไม่แน่แน่ <coughs> เอาเอาไป
ขอบคุณครับผม
หรือเรื่องทางไล่หอเขาน้ำโน เขาคิดฮอดเจ้าของที่ในห้างกระซื้อม่วงนึงคิดฮอดเทเด้
เออกูเข้าใจแล้วหัวหน้าวงนี้มักทุ่มผู้ชาย ลูก เออกูก็ว่าอยู่หัวหน้ามักทุ่มผู้ชายลูกน้องสิตายกับทางแม่มัน เออเฮ็ดดีเว้ย
ป้าสมานับจั่วจั่วจั่วแต่อนุญาตบัตรคำเดมาทางผีจักหาใบแน่ค่ะ
สารเน่แต่ซุ้มเต่าเถ่าอยากเบาน้ำดีจะมาเป็นตั้งแต่ดอกไส้ละแนวกิบติดกิบติดยัง
บอก
มันหอดเวลาตรวจคนไข้ได้ค่ะหมอ
ก็ได้ เอามาสักก้อนทำบ่ติดดิตรวจบ่ได้ได้อ
โอ้ ยเจ็บไหลเด้ สมาเจ็บไหลมาปวดไหลใช่เนาะ
เจ้าของ เขาไปได้ไปนี่
ไปได้แล้ว
ปวดหัวคุณหมอขาปวดหัวแห้งแล้วค่ะ
เอาก็สิมาเศร้าออกมา
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บนึงเออเออ
โอ้ยปวดไหล
ถ่าแป๊บนึงนะคะถ่าแป๊บนึงกิจของหมอประทันแล้วค่ะ
แป๊บนึง
ซอยกูจะแบบกูปวดหัวแห้ง
โอ้ย
เออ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 โอ้ยมันก็มาถือทางดอกบักฮานี่ก็ได้มันก็ใส่มันถือทางนั่นเป็นหยัง
ใช่ใช่ไหม
อืมนี่มองนี่มองหมอจับนี่อืมนี่นี่อืมนี่อืม
ก็บ่บอกเนาะ
อืม
เขาก็บ่สิ้นเรื่องนี่เนาะ
โอ้ย อ่าโอเคนะคะเนาะเอาไปก็ไปทำไมจะของ
เอาไปไปก็เด้อสันจะฟ้อง บาย
จับหำนะ
วาย
เฮ้ยโอ้ยปวดหัวหลายมานั่นได้ตรวจแต่เนาะฉันใหญ่โรงพยาบาลได้บ่คะนี้
ใส่ละคนไข่คนแรกอยู่ใส่ค่ะคนไข่ค่ะ
มาพิมพ์ลิ้นเถอะ
โอ้ ยปวดไหล ตัวจะหวาดคิ้ว
คนไข่อยู่ใส่ค่ะคนไข่อยู่ใส่ค่ะคนไข่คนแรกอยู่ใส่ค่ะ
จะมันกลัวชีวิตมาฝากแบบน้ำหมาคักแน่ซะ
หมอหมอ
ตี บางอย่างหนึ่งก็คือหมาบางอย่างหนึ่งก็คือหมูนี่ล่ะ เป็นตลอดบนชีวิตกูนี่เนาะ
เมื่อเถ่าแห้งแต่คนไข่ก็ได้
เอาเถ่ามันผิดแม่มึงตี
<laughs>
มึงคือแบบมึงสิบ่เถ่าจักเทียสันติมึงจะมากี่เดียดแต่ผู้เฒ่านี่
คุณแม่คะ
ตบปาก เอื้อนพี่มันสิตายตี
อัน หมอน้อย
ค่ะ
หมอน้อยซักประวัติไปค่ะนี่
ซักแล้วเรียบร้อยค่ะสะอาดฟองฟูอยู่ค่ะ
ซักประวัติติ
ค่ะซักประวัติค่ะ
โอ้ยปวดหัว
อันเอกสารมาดูค่ะหมอน้อยเอกสาร
เอกสารอย่าง
เอกสารที่มาจดประวัติคนป่วยค่ะ
เลี้ยวไงบ่เนาะวันนี้เนาะ
โอ้บ่เป็นอย่างเอาโทรศัพท์มากระไดเอาโทรศัพท์มากระไดมันสมัยไม่แล้ว
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
อืม
พอดีว่าโน้ตเอาไว้แล้วนะคะ
อืม คุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อไฟค่ะ
ไฟ นามสกุลค่ะ
ย้องใยค่ะ
ย่องใยค่ะ
ค่ะ
จบไปค่ะ นี่
จบอย่างค่ะ
คือมึงจบไปค่ะ
จบแล้วค่ะ
นี่ อันปลอดภัยแล้วกันว่าสายยาเสียเตี๋ย
จะเอาหมดปะนั่นสิค่ะ
อ่าคุณแม่เป็นอย่างคะ
เป็นคนค่ะ
คุณแม่เป็นอะไรคะ
เป็นคนค่ะ
คุณแม่เป็นอีหยังค่ะ
เดี๋ยวนี้ไข่ค่ะ
โอ้ยกลับมาจังสันแน่นอนค่ะเนาะ
ค่ะเป็นไข่ปวดหัวแห้งค่ะหมอตะโดนแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นนั่นแล้วนะทัว
ค่ะ คุณแม่คะ
ค่ะ
เป็นหลายบ่
เป็นผู้เดียวนี่แม่ค่ะ
โอ้ย จะเป็นบลูเลี้ยงดูแล้วอย่างนะ
คุณยายเป็นมากไหมคะ
เป็นคนเดียวค่ะนั่งโคโม่หมาอยู่นี่ค่ะ
โอ้ยเขาย้อนเกิดโดนเนาะ กูสวน
เป็นหนักบ่ค่ะ
ก็ได้สั่งจักเทียเลยค่ะ
ร้านเก่าเราแก้ตัวปากก็ได้
อันผู้ซอยหมอกับว่าเอาตาสั่งมาให้ขืนสั่งจักเทียแม่ค่ะ
อ่า อ่า
มึงหัวให้หนังหมอ
กูให้ เออแต่แต่ส่วนในผัวกับไปแห้งยังมาเจอคนป่วยพี่บ่ายอยู่ กูจะซักประวัติแล้วบอสบูมือนี่คุณหมอหน่อย
ครับ
แนวสิมานี่เป็นไข่บัติค่ะ
ค่ะ
อันแป๊บนึงนะคะคุณหมอ
อ่า
มีหมายสารค่ะแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะฮะ
อันใดอีกค่ะ
มีหมายสารมาแจกค่ะ พี่บอลระยองสิแม่ พี่บอลระยองแจกที่ให้ตลกจักสินะแม่เขามีแห้งเรียนเนี่ยว่ากูเศร้าปวดเขียวและล่ะ
ปวดตอนนี้
ขอบคุณอะไรกันแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยเนาะจะมันเพิ่นดีจะมันหูจักคว่ำเนาะค่ะเนาะคุณหยัง
โอ้ได้กินอายว่าสิได้เงิน
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
คุณหยังลาย่องก่อ
คุณบอลระยอง
เอ้ยเพิ่นเบิ่งไล่สดเป็นเด้เนาะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยบ่ได้คุณตะกอสิว่าแจกเนาะเนาะ
ขนาดเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่เฮียนเพิ่นเพิ่นยังสามารถแจกติปตลกได้นี่แหม่
ค่ะ
ปัดผู้ใจหนึ่งนั่นนะทักมาถามดูดูผู้นั้นไปใส่ผู้นี้ไปใส่บ่เคยให้กูจักเทีย
อืม